เพื่อนๆ เพื่อนๆ ได้ปลาดุกกั้งหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ถ้าเราไม่รู้จักที่ ไม่รู้จักว่าตรงนั้นมีไม้หรือไม่มีไม้ มันจะลำบากแบบนี้แหละนะครับ ต้องหาประสบการณ์เอาเองนะครับ ต้องลองวางหลายๆ ที่ก่อนนะครับ กว่าเราจะได้รู้ว่าตรงนั้นมีไม้หรือไม่มีไม้ มีปลาหรือไม่มีปลานะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ถ้าเราไม่รู้จักที่มันจะลำบากแบบนี้แหละนะครับ กว่าเราจะได้รู้ว่าตรงนั้นมีกิ่งไม้หรือว่ามีก้อนหิน เราต้องเสียอวนไปเยอะนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆ ได้ปลาดุกกั้งหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ติดปลาดุกกั้งหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ได้แล้วนะครับหนึ่งตัวปลาดุกกั้ง ต้องระวังมือดีๆ นะครับ มันมีเงี่ยงด้วยนะครับ เงี่ยงมันมีสามจุดนะครับ ซ้ายขวา ตรงกลางนะครับ นี่นะครับปลาดุกกั้ง
You know I'm gonna get.